แอบเห็นนะว่าชาว extrovert ที่ดูเฮฮาแฮปปี้ปาร์ตี้สนุกสนาน สร้างรอยยิ้มให้คนรอบข้างเป็นมากเป็นมายเนี่ย แต่พออยู่คนเดียว ก็แอบร้องไห้กับตัวเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกความรู้สึกของคนที่ยิ้มให้กับคนทั้งโลก แต่กลับมาร้องไห้คนเดียว ในพอดแคสต์ไอจิช่วย ช่วยทุกปัญหาวัยเรียนที่แม้คุณพระ ก็ช่วยไม่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายการไอจิช่วยนะคะ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง extrovert ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่าคำว่า extrovert introvert เนี่ยเป็นคำที่เริ่มแพร่หลายมากๆในปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนาะ แต่เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า extrovert กับ introvert คืออะไร extrovert เนี่ยมันคือบุคคลนะคะที่ เฮฮาปาร์ตี้มนุษยสัมพันธ์ดีคือถ้าให้ชัดที่สุดเนี่ย คนที่เป็น extrovert คือคนที่รับพลังงานมาจาก คนอื่น ชอบการที่ไปอยู่กับคนอื่น รับมวลรับความสนุกสนานมนุษยสัมพันธ์ดี ในขณะที่ introvert เนี่ยจะเป็นคนที่รับพลังงานเวลาอยู่กับตัวเอง คือชอบอยู่คนเดียวหรือว่าไปสังสรรค์กับสังคมก็จะค่อนข้างเหนื่อย แต่ชอบอ่านหนังสืออยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยเนี่ยจะเห็นชัดว่า extrovert กับ introvert คืออะไรใช่ไหมคะแต่ประเด็นเนี่ยความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ คืออย่างที่เราบอกว่า extrovert เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมก็จริง และมักจะเห็น extrovert เนี่ยเป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานพูดเมาส์มอยอย่างเงี้ยพวกนี้เนาะอย่างพี่เนี่ยพี่ก็เป็น extrovert นะครับแต่ หลายคนก็จะแอบเห็นว่า ชาว extrovert ที่ยิ้มให้กับคนทั้งโลก มักจะแอบไปนั่งร้องไห้คนเดียว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ในวันนี้ที่พี่จะมาคุยนะคะไม่ได้แค่จะบอกว่าแบบเอ้ย extrovert มันเศร้าเป็นนะอะไรอย่างนี้แต่อยากให้มาชวนคุยกันชวนนึกกันว่าแบบเอ้ยเราเข้าใจความเป็นมนุษย์มากขนาดไหนเราเข้าใจความเป็น extrovert introvert ขนาดไหนเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็แอบลืมไปว่าตัวเราเองหรือเพื่อนเราที่อยู่ข้างๆที่เฮฮาปาร์ตี้หรือว่าบางครั้งมันก็เงียบตามภาษา introvert เนี่ยจริงๆเขาอาจจะมีปัญหาบางอย่างอยู่ที่รอให้เราเข้าไปถาม โดยเฉพาะนะคะต้องเมาส์นิดนึงว่าช่วงกักตัวเนี่ยชาว extrovert เป็นอะไรที่ทรมานมากนะคะเพราะว่า เขาไม่รู้จะคุยกับใครเดิมที extrovert ต้องไปรับพลังงานจากชาวโลกถูกต้องไหมลูกแต่พอมาเจอกับ social distancing นี่ก็คือหงอยพี่ใช้คำว่าหงอยเป็นหมาไปเลยเนาะบางคนเนี่ยก็คือจิตใจห่อเหี่ยวเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาว extrovert อาจจะต้องดูแลจิตใจตัวเองให้ดีหน่อยนะคะในทางกลับกันเหมือนกันน้องๆคนไหนที่มีเพื่อนเป็น extrovert นะคะก็อาจจะลองดูใส่ใจเพิ่มขึ้นเนาะอย่างไรก็ตาม วันนี้พี่มีเทคนิค มาแจกแล้วกันแล้วก็มาแจกนะคะว่าเอ๊ะถ้าสมมติเราเจอเหตุการณ์เนี้ยเป็น extrovert แล้ว เศร้าแล้วจมหรือว่ายิ้มคนทั้งโลกแล้วกลับมาเศร้าคนเดียวเนี่ยทำยังไงได้บ้างอย่างแรก สำรวจตัวเองก่อนว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง ชาว extrovert เป็นคนที่ขี้ลืมมากลูก ขี้ลืมไปว่าตัวเองรู้สึกอย่างไร บางครั้งจะชอบใส่ใจคนอื่นก่อน แต่ไม่ได้แปลว่า introvert เป็นคนไม่ใส่ใจนะ introvert ก็เป็นใส่ใจแต่เขาใส่ใจแบบเงียบๆเขาจะเป็นคนมองอะไรอย่างเงี้ย แล้วกับตัวเองแน่นอนเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นอะไร ชาว introvert จะรู้มากกว่าชาว extrovert ชาว extrovert จะปล่อยตัวเองไปเฮฮาปาร์ตี้จนลืมว่าบางครั้งตัวเองก็เศร้าอยู่ เพราะฉะนั้นดูก่อนตอนนี้เราเศร้าหรือเปล่า เราเครียดหรือเปล่า ต่อมายอมรับให้ได้ว่าเรารู้สึกอย่างนั้น ถ้าเราเศร้าก็บอกเลยว่าเศร้า เราเครียดก็บอกเลยว่าเครียด น้องบางคนหรือ extrovert บางคนแม้กระทั่งตัวพี่เองบางครั้งเนี่ยเราไม่ยอมให้ตัวเองรู้สึก negative เราพยายามจะอุ้ย positive ถ้าฉันเหนื่อยฉันเฮฮาปาร์ตี้ฉันเครียดฉันจะไปหาเพื่อนฉันขำขันอะไรเงี้ยแต่บางครั้งเนี่ยยอมรับมันก่อน ยอมรับก่อนว่ารู้สึกแบบนี้แล้วค่อยไปฮีลมัน ไม่อย่างนั้นมันจะไม่ใช่การฮีลลูกมันคือการหลบซ่อน มันคือการเก็บและสะสมเอาไว้รอวันระเบิด ต่อมาคือการปล่อยออกไปเลยยอมรับได้แล้วแล้วก็ปล่อยไปเลยลูกปล่อยไปเลยถ้ารู้สึกเศร้าก็เศร้าอยากร้องไห้ก็ร้องไห้ แต่แค่อย่าอยู่กับมันนานเกินไป เศร้าไปเหอะเครียดไปเหอะ แต่อย่าจม ทันทีที่รู้สึกจมเอาตัวเองขึ้นมา ทันทีที่รู้สึกว่าไม่ไหวรีบเอาตัวเองขึ้นมา แล้วไปหาเพื่อนช่วยฮิวแต่ต้องยอมรับให้ได้ก่อนนะว่าเรารู้สึกไงรู้ให้ได้ว่าเรารู้สึกอย่างไร ต่อมา น้องไม่ต้องเสียใจน้องไม่ต้องรู้สึกแย่ในช่วงที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่าคิดเสียว่าไอการที่เราอยู่กับตัวเองเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นมองตัวเองว่าตัวเองเป็นเพื่อนของตัวเองอีกทีหนึ่ง อย่างตัวพี่เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยก็ยอมรับเหมือนกันว่าพอมันไม่ได้ออกไปไหนมันก็แอบเหงาเนาะแต่ไอความแอบเหงาเราก็พยายามรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็มีตัวเองเล่นได้ลองพูดคุยกับตัวเองดูชาว extrovert จะลืมคุยกับตัวเองเมื่อเทียบกับชาว introvert เนาะ introvert เป็นคนที่อยู่คนเดียวแล้วจะคุยกับตัวเองบ่อยมากว่าวันนี้รู้สึกไงเศร้าอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยintrovert เขาจัดการภายในได้ดีในขณะที่ extrovert จะจัดการชีวิตภายนอกได้ดีแต่ภายในค่อนข้างมีปัญหาก็ลองทบทวนกับตัวเองว่าโอเคช่วงที่ไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยรู้สึกยังไงและที่สำคัญก็คืออย่าขาดหายออกจากสังคมคือจริงอยู่ที่ว่ามันอาจจะออกไปไหนยากแต่ก็ต้องหาเวลาออกไปบ้างนะคะเพราะธรรมชาติของเราเนี่ยรับพลังมาจากคนอื่นรับพลังมาจากมวลรวมภายนอกที่ไปเที่ยวกับเพื่อนไปอะไรกับเพื่อนเงี้ยเพราะฉะนั้นออกไปรับด้วยสุดท้ายนะคะนี่สำคัญมากพี่อยากบอกวันนี้หนึ่งเนาะในฐานะคิดว่าพี่คนหนึ่งมาคุยแล้วกันถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาใช้คำว่ารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเมื่อไหร่สามารถพบจิตแพทย์ได้เสมอนะคะไม่ว่าปัญหานั้นจะรู้สึกว่าใหญ่หรือเล็กถ้ารู้สึกว่าต้องการคนช่วย ไปหาหมอได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสายสุขภาพจิตนะคะหรือว่าจะเป็นหมอแบบจิตแพทย์นะคะหรือนักบำบัดเนี่ยแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเนาะถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการบำบัดก็หานักบำบัดได้แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันเครียดจนไม่ไหวแล้วมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของ สุขภาพจิตก็ไปหาจิตแพทย์ได้นะคะอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องของแบบ น่าอายเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยมีใครทำกันนะคะไม่ใช่เลยใครดูแลสุขภาพจิตตัวเองได้คนนั้นเป็นคนเก่งค่ะสำหรับพี่ และที่สำคัญไม่ใช่แค่เรื่องตัวเองนะคะพี่ฝากไว้น้องหลายๆคนนะคะที่ฟังอยู่ตรงนี้พี่เชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกที่เป็น extrovert แล้วก็น่าจะมีเพื่อนๆชาว introvert อยู่ตรงนี้ด้วยและไม่ใช่ extrovert ทุกคนที่จะเศร้ากับเรื่องแบบเรื่องที่ไม่ได้เข้าสังคมนะคะ extrovert บางคนก็จัดการตัวเองได้เนาะแต่อย่างไรก็ตามถ้าตัวเองได้แล้วพี่ฝากดูเพื่อนข้างๆหนูด้วย เพื่อนข้างๆหนูหลายคนเขาอาจจะลืมไปว่าตัวเองก็เศร้าอยู่แล้วก็ไม่กล้าพูดออกมาสังเกตเขาดีๆแล้วก็ใส่ใจเขาสักนิดนะคะพี่เชื่อว่าแค่การโทรไปหรือการเม้าท์มอยกันสักนิดก็อาจจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้นะคะเชื่อเจเหอะเรื่องนี้เจเชียว และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของไอจิช่วยวันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ชาว extrovert หรือ introvert เนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวกรอบว่าเราจะต้องมีความสุขหรือความทุกข์กับอะไรมันเป็นแค่ทฤษฎีที่สร้างขึ้นมาให้เราเห็นชัดขึ้นว่าบางครั้งเราอาจจะเผลอลืมภายในหรือลืมภายนอกในการใช้ชีวิตไป ดูแลมันให้ดีนะคะแล้วก็ดูแลเพื่อนข้างๆเราให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะและรายการไอจิช่วยในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้น้องๆคนไหนอยากพูดคุยนะคะก็ขอบคุณน้องๆหลายคนมากที่คุยกันแล้วนะคะในทาง Twitter นะที่หย่อนเอาไว้ตรง description นะคะก็ทักเข้ามาได้เสมอยินดีคุยกับน้องๆเสมอเลยค่ะ หรือน้องคนไหนอยากปรึกษาเรื่อง TCAS หรือคุยเรื่องอื่นๆก็ทักไปที่ Facebook TCASter นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับทาง YouTube TCASter Official ด้วยนะคะ และสำคัญที่สุดเลยอย่าลืมนะคะเด็กๆว่า ทุกครั้งที่มีปัญหาลองมาฟังไอจิช่วยช่วยทุกปัญหาวัยเรียนที่แม้คุณพระก็ช่วยไม่ได้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบาย